ในการบริหารจัดการน้ำชลประทานนอกจากการที่เกษตรกรมีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานเพื่อเข้าร่วมจัดการน้ำกับกรมชลประทานแล้ววิธีการที่ใช้ในการส่งน้ำให้เข้าถึงพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เนื่องจากหากไม่สามารถส่งน้ำได้ตามเวลาหรือความต้องการของพืชแล้วอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบด้านอื่นๆตามมาเช่นผลผลิตเสียหายความขัดแย้งของเกษตรกรเป็นต้น เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาดังกล่าวจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการที่ดีใช้วิธีการที่เหมาะสมโดยได้รับความร่วมมือและความเข้าใจที่ตรงกันทั้งจากกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานและเจ้าหน้าที่กรมชลประทานในการดำเนินการ การจัดรอบเวรส่งน้ำแบบหมุนเวียนเป็นวิธีการส่งน้ำชลประทานวิธีหนึ่งครับที่มีประสิทธิภาพและความเหมาะสมที่จะนำมาใช้เพื่อส่งน้ำเข้าไปในแปลงเพาะปลูกของเกษตรกร ส่วนจะมีรายละเอียดและมีความน่าสนใจอย่างไรเราต้องติดตามกันต่อไปครับ
ในการจัดรอบเวรส่งน้ำแบบหมุนเวียน เกษตรกรผู้ใช้น้ำจำเป็นต้องมีความเข้าใจในการดำเนินงานแต่ละขั้นตอน เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขของระบบส่งน้ำแบบหมุนเวียนได้อย่างถูกต้อง โดยรูปแบบการจัดรอบเวรการส่งน้ำแบบหมุนเวียน สามารถแบ่งออกเป็น3ลักษณะด้วยกัน คือ 1. แบบหมุนเวียนในคลองส่งน้ำสายใหญ่ คือน้ำจะถูกส่งไปตามคลองสายใหญ่ทีละส่วนตามที่กำหนดไว้ เมื่อส่งน้ำเข้าไปที่ตอนใดของคลองสายใหญ่ คลองสายซอยและคูส่งน้ำในส่วนนั้นก็จะได้รับน้ำพร้อมกัน 2. แบบหมุนเวียนในคลองส่งน้ำสายซอย คือน้ำจะถูกส่งเข้าคลองสายใหญ่ตลอดเวลา แต่คลองส่งน้ำสายซอยจะถูกแบ่งเป็นส่วนๆ ซึ่งคลองส่งน้ำสายซอยและคูน้ำจะได้รับน้ำเป็นช่วงๆ ตามระยะเวลาที่กำหนดให้ 3. แบบหมุนเวียนในคูส่งน้ำ คือคูส่งน้ำจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ แล้วส่งน้ำให้แต่ละส่วนตามระยะเวลาที่กำหนด โดยวิธีนี้คลองส่งน้ำสายใหญ่และสายซอยจะส่งน้ำแบบตลอดเวลา ซึ่งรูปแบบการหมุนเวียนในคูส่งน้ำเป็นแบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบันของประเทศไทย ในระดับไร่นาของเกษตรกรหรือในระดับคูส่งน้ำนั้น การจัดรอบเวรส่งน้ำแบบหมุนเวียนมีความเหมาะสมในการนำมาใช้อยู่หลายประการ คือ 1. จากเงื่อนไขการออกแบบ การออกแบบระบบชลประทานระดับไร่นา คันคูน้ำของประเทศไทย ได้ออกแบบมาอย่างเหมาะสมกับการส่งน้ำแบบหมุนเวียน คือคูส่งน้ำทุกสายจะมีขนาดของคูเท่ากันตลอดทั้งสาย 2. เพื่อแก้ไขปัญหาระดับน้ำในคลองต่ำ การส่งน้ำแบบหมุนเวียนนี้จะทำการส่งน้ำทีละส่วน ทำให้มีปริมาณน้ำต้นทุนที่เท่ากัน สามารถยกระดับน้ำในระบบได้ง่าย และเป็นการประหยัดน้ำต้นทุนได้มากอีกด้วย 3. เกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทาน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่เริ่มต้น เนื่องจากในปัจจุบัน ปริมาณน้ำต้นทุนมีจำกัด และไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรทุกคน ทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงวิกฤตที่เกิดขึ้น ในการจัดรอบเวรส่งน้ำแบบหมุนเวียนนั้น มีลำดับขั้นตอนต่างๆที่ต้องดำเนินการดังนี้ 1. นำแผนที่คูส่งน้ำมาร่างแนวคูส่งน้ำ ใส่ตำแหน่งอาคารอัดน้ำ ท่อส่งน้ำเข้านา เขียนความจุคูน้ำ 2. แบ่งพื้นที่ในคูส่งน้ำเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อกำหนดว่า ส่วนพื้นที่ส่วนใดได้รับน้ำก่อนหลัง โดยใช้อาคารอัดน้ำเป็นจุดในการแบ่งส่วนพื้นที่รับน้ำ 3. จะทำแผนการส่งน้ำเพื่อกำหนดพื้นที่รับน้ำว่าพื้นที่ส่วนใดจะได้รับน้ำก่อนหลัง 4. ทำการตรวจสอบเวลาที่คูส่งน้ำต้องใช้ส่งน้ำภายในคูส่งน้ำสายนั้นๆ 5. กำหนดเวลาที่เริ่มรับน้ำและหยุดรับน้ำของแต่ละพื้นที่ส่วนย่อย 6. คำนวณเวลาในหน่วยต่อชั่วโมงที่รับน้ำในแต่ละแปลงเพาะปลูกภายในพื้นที่รับน้ำส่วนย่อยนั้นๆ 7. จะลำดับการได้รับน้ำของแปลงเพาะปลูก ซึ่งโดยปกติผู้ใช้น้ำที่รับน้ำตกลงกันเอง โดยในส่วนของการเปิดปิดอาคารบังคับน้ำจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชลประทาน หรือเกษตรกรผู้ได้รับมอบหมาย ส่วนการเปิดน้ำจากท่อส่งน้ำเข้าแปลงนา เกษตรกรจะเป็นผู้ดำเนินการเอง โดยจะทำการส่งน้ำให้กับแปลงเพาะปลูกที่อยู่ด้านท้ายน้ำหรือปลายคูส่งน้ำสายนั้นๆก่อน แล้วค่อยส่งน้ำให้แปลงเพาะปลูกที่อยู่ด้านเหนือน้ำหรือต้นคูส่งน้ำถัดขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งประสิทธิภาพการส่งน้ำด้วยวิธีนี้จะขึ้นอยู่กับการที่เจ้าหน้าที่ชลประทานและเกษตรกรผู้ใช้น้ำมีการวางแผนการใช้น้ำร่วมกันอย่างรอบคอบ เกษตรกรผู้ใช้น้ำต้องดูแลรักษาสิทธิในการได้น้ำ และป้องกันไม่ให้มีการสูญเสียน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เกษตรกรผู้ใช้น้ำต้องเคารพในข้อตกลงและกติกาการรับน้ำซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันของกลุ่ม ในการจัดรอบเวรส่งน้ำแบบหมุนเวียนมีข้อดีอยู่หลายประการดังนี้ เป็นการส่งน้ำอย่างมีแบบแผนและตรงกับความต้องการของพืชซึ่งแปรไปตามฤดูกาล ซึ่งการส่งน้ำและใช้น้ำจะเป็นไปอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ สามารถส่งน้ำได้อย่างทั่วถึงกว่าแบบส่งน้ำตลอดเวลา เพราะในแต่ละแปลงย่อยมีระยะเวลาการได้รับน้ำที่แน่นอน พื้นที่ที่อยู่นอกเขตส่งน้ำไม่มีสิทธิ์ได้รับน้ำเพิ่มเติมเมื่อไม่ถึงเวลา เกษตรกรรู้กำหนดเวลาและระยะเวลาการได้รับน้ำของตนเอง ดังนั้นจะไม่มีปัญหาการแย่งน้ำระหว่างเกษตรกรด้วยกัน เป็นวิธีการประหยัดน้ำอีกวิธีหนึ่ง เพราะน้ำที่ส่งไปจะเข้าไปสู่แปลงที่ต้องการน้ำพอดี แปลงที่ไม่ได้รับน้ำจะไม่เปิดประตูน้ำเข้าแปลงตนเอง ซึ่งเป็นการสิ้นเปลือง
ทุกท่านคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าการจัดรอบเวรส่งน้ำแบบหมุนเวียนเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่ช่วยในการส่งน้ำเข้าไปในพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการที่เราทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการน้ำตั้งแต่เริ่มต้นฤดูการเพาะปลูก มีความเข้าใจในหลักการส่งน้ำเคารพและทำตามกติกาที่ตกลงกันไว้แล้ว ก็จะทำให้เราสามารถจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงน้ำก่อให้เกิดความสามัคคีในกลุ่ม และยังมีผลทำให้ชุมชนของตนเองเข้มแข็งยิ่งขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยครับ